ถึงแล้ว เราจองต้นไม้ตรงนั้นนะคะ มาถึงเต็นท์แล้ว
เอาลงไปแล้ว
อะไรร่วงอ่ะ ไป let's go
ก็ทยอยขนของมากองไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ช่วยกันกางเต็นท์กางโต๊ะนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะ กางตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ แดดก็คือร้อนนะ ก็ค่อยๆทยอยกางไปก่อนค่ะ
เฮ้ยคุณเป็นมะม่วงหรืออะไรอ่ะ
มะม่วง
ใช่ ตอนนี้ก็คือกางเต็นท์เสร็จแล้ว คือเหนื่อยเพราะว่าลมแรงมาก แรงมากแบบมากมากมากเดี๋ยวจะเอาเครื่องนอนก่อนค่ะ เฮ้ย ยังไม่ได้บอกเลยว่าเราอยู่ที่
เขาอยู่ที่ไหน
บราเธอร์แคมป์ชลบุรี เป็นรถบ้านด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูตอนเย็น ห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องน้ำผู้หญิงเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในโซนห้องน้ำหญิงนะคะที่อยู่ขวามือเลยนะ เข้าไปด้านในจะมีห้องน้ำประมาณ4ห้อง แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโซนแต่งหน้ามีไดร์เป่าผมให้เรียบร้อยเลยค่ะ ในห้องน้ำก็จะมีส่วนสำหรับอาบน้ำแล้วก็ชักโครกอยู่ในตัวเลยนะคะ ส่วนอาบน้ำก็จะมีตัว เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ออกมาจะเป็นโซนกลางที่คั่นระหว่างห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงนะคะ ก็จะเป็นโซนสำหรับทำความสะอาดเนาะ ล้างจานนะคะ แล้วก็มีชักโครกแยกให้ด้วย อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะคะ ฝั่งโซนที่เรากางนะ นี่เลยค่ะ เต็นท์เราก็จะอยู่ตรงต้นไม้ตรงนั้นนะ วันที่เราไปก็คือไม่มีเต็นท์เนาะ มีอยู่2เต็นท์ก็คือโล่งสบายมากเลยค่ะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นสไลเดอร์ให้เราลงไปเล่นนะ แต่รู้สึกว่าจะเล่นไม่ได้หรือเปล่า มันน่าจะอันตรายนะ น้ำมันลึกนะคะ ประมาณนี้เลยนะ
เทไปเลย
ได้ เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมลมแรงมากเลย
ก็สวัสดีทุกคนกับเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ เมื่อคืนเรานอนคือฝนมันตกลงเม็ดใหญ่ๆแรงๆ แล้วก็ลมพัดทั้งคืนเลยทุกคน กลัวมากกลัวเต็นท์จะปลิวนะคะ ก็บรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศดีมากนะ เรามาเดินเล่นโดยเข้าทางหลักอีกทางหนึ่งนะคะ เข้ามาก็จะเจอโซนป้ายบอกทางไปที่ต่างๆนะ แต่ว่าตอนที่เราไปเนี่ยไม่ได้มีในส่วนของคาเฟ่หรือในส่วนของพูลวิลล่าอะไรนะคะ คิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาน่าจะมีปรับปรุงเพิ่มแบบมีตึกไว้แล้วแหละ แต่อาจจะยังไม่ได้มีของมาทำจริงๆนะคะ ที่นี่ในการกางเต็นท์เนี่ยเราจองผ่านเพจ Facebook มานะคะ เดี๋ยวเราใส่ชื่อไว้ให้ก็คือเพจ Brother Camp ชลบุรีนะคะ จองมาคนละ 250 บาท เรามาวันธรรมดานะคะ คนไม่เยอะ วันที่เราไปก็คือสรุปมีแค่ 2 เต็นท์ กางสบายๆ ลมแบบเย็น ลมชิล บรรยากาศดีมากแบบนี้เลยนะคะ หมูกระทะเราก็มาสั่งที่นี่นะ ไม่ได้จองล่วงหน้าด้วย ก็คือมาสั่งหน้างานตรงนี้เลย น้ำแข็งก็มาซื้อที่นี่เหมือนกัน ของใช้จานชามถ้าลืมมาก็ที่นี่มีถ้วยพลาสติกขายให้นะคะ นู่นเรากางอยู่ตรงนู้น มันจะมีทางเข้าตรงนู้นอีกทางหนึ่งที่เราเข็นรถมากางนะคะ ตรงนี้ก็เข้าได้อีกทางหนึ่งเนี่ย เห็นไหมมีจุดปลั๊กไฟต่างๆให้เราด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก ไปชมบรรยากาศโดยรอบกันเลยดีกว่าค่ะ